ทางด้านของสำนักข่าว ซี เอ็น เอ นะคะมีการอ้างอิงรายงานจากสื่อทางการท้องถิ่น ซึ่งก็คือซินหัว ระบุนะคะว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ทางการจีนเขาได้มีการสั่งการให้ประชาชนเนี่ยจำนวนนะคะอย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในมณฑลกวางตุ้งนะคะ
ค่ะ
อพยพออกจากบ้านของตัวเองเลย หลังจากต้องเผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่
โอ
เวลานี้นะคะต้องบอกว่าประชาชนทั้งหมดเนี่ยอพยพไปแล้วนะคะ
้
ราวๆ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย คนไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะ ซึ่งผลกระทบจากฝนที่มันตกลงมาหนักแบบนี้ส่งผลให้เที่ยวบินค่ะที่สนามบินนานาชาติป่ายหยุนในกวางโจวนะคะ
ค่ะ
ต้องยกเลิกแล้วก็มีความล่าช้า ด้านของโรงเรียนในเมืองอย่างน้อยประมาณ สาม เมืองในพื้นที่เนี่ยก็จำเป็นค่ะต้องงดการเรียนการสอนไปก่อน ขณะที่ล่าสุดนะคะมีรายงานพบผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สี่ รายสูญหายอีกประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด รายด้วยกัน
ค่ะ
ขณะที่ทีมกู้ภัยนะคะมีการลำเลียงชาวบ้านขึ้นเรือชูชีพอพยพออกจากพื้นที่ แล้วก็จะเร่งดำเนินการทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่บางจุดเนี่ยมีดินถล่มลงมาด้วย
ค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาของจีนเตือนนะคะ ว่าจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ในมณฑลกวางตุ้ง แล้วก็พื้นที่ชายฝั่งของมณฑลฟูเจียนนะคะ
ค่ะ
ใน ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยฟูเจียนเนี่ยนะคะ ไปจนถึงวันอังคารเป็นอย่างน้อยนะคะ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกระดับปานกลางถึงหนักมากในพื้นที่อื่นๆของประเทศเลย แล้วก็รวมไปถึงกรุงปักกิ่ง เทียนจิน แล้วก็เหอเป่ยด้วยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะ นักวิทยาศาสตร์ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นอะไรที่แปลก เป็นการแปรปรวนของสภาพอากาศนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งก็มาจากสภาวะเอลนิโย
ค่ะ
โลกร้อน โลกเดือดนั่นเองนะคะ
ช